นำเสนอเมนูระแวกะปูจ้ามื้อนี้ ของแซ่บ กะปูก็เริ่มมันแหน่แล้วจ้ะ น้องธันวาเพิ่นเอามาให้ พ่อเพิ่นหาได้ เริ่มมีมันขึ้นมาแล้วจ้ะ เหลืองๆ นี่จ้ะ แกะแยกออกส่วนโตกับส่วนกระดองมันจ้ะ กระดองเราก็สิเอาไว้ขวดเอาน้ำมันมัน ส่วนโตก็ไปปั่นจ้ะ ปั่นแล้วเราก็มากรองเอาน้ำ เฮ็ดเป็นน้ำแกง ถ้าอยากให้มันอีหลีก็คือพู้นล่ะพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวพู้นล่ะจ้ะ ยามเพิ่นสิเข้าฮูเข้าไง ยามนั้นจั่งมันคัก แต่ว่ายามนี้ก็พอกินอยู่จ้ะ กะปูหลายหลายนำคันนาจ้ะ เราก็ต้องเอามาเฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะจ้ะ ไคกว่าเพิ่นกัดข้าวเรา ไคกว่าเอายาไปฆ่าเนาะ ในกระดองมันก็สิมีน้ำมันแบบนี้ล่ะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาตั้งไฟ ใส่หัวสิงไคลงไป หอมแดง บักพริกแห้งเราตำแล้วจ้ะ พอเดือดขึ้นก็ปรุงรสบาดนี้ ผงชูรสจ้ะ น้ำบักขามเปียก ผงปรุงรสนำ แล้วก็น้ำปลาแดกขาดบ่ได้จ้า แกงลาวๆ เรา เดือดขึ้นแฮงๆ เราก็เอาปลาลงไปจ้ะ ปลาลูกชายเพิ่นใส่เบ็ด ได้ปลาข่อ ปลาดุก ปลาเข็ง ปลาเสื่อมจ้ะ ใส่มื้อคืนนี่ละ ได้ส่ำนี่ละจ้ะ นี่สิเป็นผักเรา มีบักบวบ ผักชีลาว แล้วก็ผักขะแยง ต้นหอมจ้ะ ปลาสุกเด้อ จั่งเอาผักลงไปจ้ะ เพราะว่าผักนี่สุกคราวเดียว ใส่ผักชีลาว บักบวบลงไป ต้นหอม ระแวกะปูก็ขาดบ่ได้ก็คือข้าวคั่วล่ะจ้ะ เพิ่มความหอม คนจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวปลามันสิเปื่อยโพดจ้ะ ปลาสิเละตอนปลาเรา สุกทุกอย่างแล้วจ้ะ ไฮไลท์สุดท้ายก็ใส่ผักขะแยงลงไปนำ หอมๆ ระแวกะปูนี่ใส่ผักขะแยงนี่ โอ้ย จะแม่นหอมพี่น้อง มาเด้อ มาซดนำกันจ้ะ